ครับสวัสดีครับก็อยู่ไร่ตามเคยนะฮะนะครับยังไม่ได้ลงคลิป อะไรให้เลยครับผมนะฮะก็ยังอยู่ไร่อยู่เลยนะฮะ นะครับทานตะวันก็ครับเริ่มขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ ครับขึ้นนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะประมาณเดือนกว่านะครับก็จะสูงส่วนด้านนู้นสูงแล้วนู่น ด้านนู้นจะออกก่อนนะครับผมด้านนี้จะออกที่หลัง ครับอยู่ไร่นะครับก็ จะเป็นดาวกระจายก่อนครับดอกกำลังเต็มเลยฮะ เห็นไหมครับ จะเป็นดาวกระจาย2ชั้นนะอันนี้เป็นดอกดาวกระจายของไทยไม่ใช่คอสมอสนะครับคอสมอสอีกอันนึง นะครับคอสมอสอีกแปลงด้านหลังนะฮะ ครับ นี่ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง นะครับผม อันนี้เริ่มงามนะฮะเริ่มงามแล้วนี่ฮะ เริ่มแล้วครับผม เดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับเป็นทุ่ง และด้านล่างนู่นนะครับกำลังงอกแล้วครับกำลังงอกแล้ว เดี๋ยวได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะตกแต่งให้สวยงาม นะครับผม เดี๋ยวได้มาเที่ยวมาชมกันครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมีความหลากหลายนะครับมีทั้งเดี๋ยวทานตะวันก็จะสูงกว่าต้น ดาวกระจาย นะครับ ดาวกระจายนะฮะ เราสามารถเก็บทำพันธุ์ได้นะครับผมเพราะว่า อัตราการงอก 100% นะครับดาวกระจายพันธุ์ไทยเนี่ยไม่ต้องห่วง จะเป็นดอก2ชั้นนะครับ ดอกสองชั้นจะมีสี สีเหลือง สีเหลืองเข้มออกส้มๆ นะครับแล้วก็จะมีสีส้ม กับนุ่นฮะแป๊ดเลย นะครับ นี่ครับดอกเวลาเขาจะบานหมดมันจะสวยนะครับเขาจะยืดอยู่ประมาณอกนะฮะ ตอนนี้อยู่ประมาณเลยประมาณเกือบเอว นะครับตอนนี้นะเกือบเอวเดี๋ยว ตอนนี้เขาจะเริ่มยืดละต้นของเขานะ ครับจะเริ่มยืดยืดยืดคราวนี้ปานอกเลยครับโซฟี่ได้สวยงาม นะครับจะเป็นอะไรที่ ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง ครับ นี่ฮะ ครับ บนสะพานยังไม่เสร็จ เริ่มตกแต่ง นะครับยังไม่เสร็จเริ่มตกแต่ง ยังครับยังด้านหลังยัง ทุ่งนาลงไปอีกเดี๋ยวเราจะทำให้ครบนะฮะ ครับ ทานตะวันนี่เห็นต้นอย่างนี้นะครับผม แบบนี้นะครับใบออกอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับประมาณเดือนหนึ่งพุ่งขึ้นมาเดือนกว่าเริ่มออกดอกครับประมาณท่วมหัวเลย ครับ เวลาเขามีใบเขียวอย่างนี้แล้วมันจะโตไว นะ อันนี้ครับผม ดอกครับดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย นะฮะ ดอก นี่ครับ อยู่ท่ามกลางเลย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย ครับ เดี๋ยวเริ่มออกดอกนี่ท่านจะได้เห็นกันเลยว่าดอกมันเยอะนะฮะดาวกระจายไอเนี้ย ดาวกระจายไทยเนี่ยเห็นไหมครับนี่จะเป็นดอกแจ่มมาก จะมีสามสี นะฮะ อันนี้จะสีส้มแป๊ดเลยสองชั้นนู่นนะ สองชั้นดอกใหญ่นะฮะนี่แป๊ดเลย นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นดอก ไม่แจ่ม อันนี้ดอกไม่แจ่มจะเป็นสีเหลืองเราคู่กันเลย เนี่ยให้เห็นความแตกต่างได้เลย นี่ครับ สีจะไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะสีจะแจ่มกว่ากัน นี่ครับ ดอกใหญ่นะฮะ ดอกใหญ่มาก ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่เราทำชิวๆไว้นะครับผม นะครับ มันก็ยังห่างๆอยู่ครับ เพราะว่า จะให้ทานตะวันมันขึ้น นะครับผม อยู่ในไร่นะฮะอยู่ในไร่ นะครับ นะครับดูฮะเดี๋ยวทานตะวันขึ้น ก็จะสวยงามนะครับผม คลิปนี้ต้องสวัสดีครับ